กาแฟรอบ ค่ำค่ะเพื่อนๆ เหลือจาก ช่วงบ่าย แล้วเด็ดดอกบัวสาบาน โอ้พี่จ๋าพี่เอ๋ย ลืมง่ายจังเลยเปลี่ยนคู่ชายโอ้ใจน้อใจ ลืมสัญญาที่เคยให้ไว้ คิดถึงแทบตายน้ำตาไหลริน พี่จ๋าน้องเฝ้าทวิน จะคอยจนชั่วชีวิต นับชั่วฟ้าดินน้องลืมไม่ ลง ยามเย็น ที่ ไม่ค่อยเหงาเท่าไหร่ <laughs> ลูกหาย พี่เอ๋ยลืมง่ายจังเลยเปลี่ยนคู่ชายโอ้ใจน้อใจ ลืมสัญญาที่เคยว่าไว้ กอดหมอนนอนเดียวดายคิดถึงแทบตายน้ำตาไหลริน พี่กับน้องเคียงคู่อยู่กิน ตะวันลับฟ้า พี่จ๋าน้องเฝ้าทวิน จะคอยจนชั่วชีวิตตราบชั่วฟ้าดินน้องลืมไม่ลง ได้ค่ะว่า ปลายเดือนนี้สามสิบเอ็ดน้องสาวจะเปิดร้านแล้วค่ะ คงจะหายเหงามั่ง อีกเพลงนะคะเพื่อนๆ ฟังเพลงด้วยกันนะคะ ลิบเลี้ยวแถวเที่ยวพนา เลิกยำทำสนธยา หมู่ชาวนาก็เลย คุณพ่อเดินหน้า เราพากันเดินกลับบ้าน ท้ายสุดนั่นคือแฟนฉัน ที่ก่อนนั้น รักปานจะกลืน สองเราเดินเคียงคู่สุขสันต์ อยู่อย่างนี้ทุกวัน เธอกับฉันรักกันหวานชื่น จะบางโอกาส เรานัดพบกันกลางคืน
ว่ารักจะให้เป็นอื่น
จะยังจะยืนไม่จากไม่จร
แต่พอไม่นานเธอจากบ้านเกิดเมืองเรา
มาดูช่างงวยงาม จากบ้านเราเข้าพระนคร
ลืมเสียแล้ว
น้องแก้วเคยรักมาก่อน
มันเหมือนเป็นลางสังหรณ์
ว่าเธอจรจากฉันไป แล้วต่อมาไม่นานเท่าไร ข่าวเธอนั้นหายไป ก็กระจายอายคนแถวนั้น จะรอจนกว่าเธอนั้นจะมาเยี่ยมบ้าน ฉันคอยเธอนานแสนนาน ไม่เห็นเธอนั้นผ่านมา อีกเลย แค่นะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ